ตัวนี้เป็น essence นะคะของ Oriental Princess นี่นะคะ เป็น essence วิตามินซีนะคะ ทาก่อน เพราะว่าตัวนี้บางสุดทาก่อน เร่งรีบแบบของจริงนะคะ ว่านหางจระเข้ค่ะ ขาดไม่ได้นะคะ ทาเข้าไป พัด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 นะคะ <laughs> ช่วงนี้โควิดนะคะทุกคน ต้องดูแลสุขภาพนะ ไม่ไม่ทำงานมันก็ต้องต้องระวังนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็จะ พยายาม เดินเป็นมันมันต้องเดินผ่านถนนไง ผ่านผู้คนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะมีแบบผู้คนที่ทำงานแบบเรานั่นแหละเดินกันเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็อาศัยหลบเลี่ยงเอาอีกฝั่งหนึ่งก็จะไม่ค่อยมีตลาดอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เป็น ครีมรีเทิร์นนะคะ สีชมพู ใช้ดีมาก ช่วงนี้ก็จะเป็นสิวขึ้นนะคะทุกคน เพราะว่าใส่แมสบ่อยสุดต่อด้วยรองพื้นเป็นของยูเพนะคะ Airy Matte Foundation นะคะทุกคน สี Sand Beige ศูนย์สาม เราจะไม่ทาทางหน้านะคะ เราจะทาเฉพาะจุด เพราะว่าไม่ไหว ทาทางหน้าไม่ไหว พอเราโดนแมสอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นสิวช่วงที่แบบ เอาช่วงที่มันแบบไอ้นี่จริงๆ ต้องการปกปิดจริงๆ ขนาดไม่ทาทางหน้าทุกคน เพื่อความไวแล้วก็ใช้ฟองน้ำ หกสิบบาท หกสิบบาทหรือยี่สิบบาทไม่รู้อะจำไม่ได้แหละ แต่ถูกอะ ใช้ได้ใช้โอเคอยู่นะ ใช้ดีเกลี่ยง่าย ก็คือต้องดูกระจกไปด้วยนะคะทุกคน เป็นการแต่งหน้าที่แบบเบาสบายมาก การที่เรามีฟองน้ำหรืออะไรที่แบบช่วย มันก็จะแบบทำให้เราเกลี่ยแบบง่ายขึ้น แต่ปกติมันก็ใช้มือนะ แต่พักหลังๆเนี่ยหันมา ใช้ฟองน้ำมากขึ้นนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ มิ้นจะลง แป้งฝุ่น แป้งแคร์เลยค่ะทุกคน จัดไปอย่าให้เสีย แป้งฝุ่นอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วอ๋อล้อเล่น ล้อเล่นนะคะทุกคน อันนี้คือแต่งหน้าแบบ ถ้าเสร็จเนี่ยคือแบบแต่งหน้าใส่มาคิ้วไม่เขียนอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เขียนคิ้วนะคะของ ของป้อม ป้อม คุณป้อม ตอนแรกมิ้นก็อ่านว่าพอมวิจิต พอมวิจิต พอไปรู้อุ๊ยบ้าบอ ฉันอ่านผิด ป้อมวิจิตรหรือเปล่า เป็นแบรนด์ไทยนะคะ เขาแบบให้เส้นเรียวเล็กดีมากๆ ซึ่งเราก็จะแบบประหยัดโดยการเขียนแค่โครง ใส่ได้เท่าที่จะใส่เพราะว่า แมสไม่ไหวค่ะ แมสมันแบบมันอบอะเครื่องสำอางเยอะแล้วแบบเราเป็นคนที่แบบแพ้ง่ายแพ้แบบแพ้ทุกอย่างน้ำหอมแอลกอฮอล์แม้กระทั่งเหงื่อตัวเองหรืออะไรก็ช่างนะคะ ฝุ่นก็แพ้อะไรก็แพ้สิวขึ้นแบบโหเยอะมากทุกคน ไม่ไหวผดผื่นเต็มหน้าผากเลยอะเห็นปะ อันนี้น่าจะเห็นก็คือถ้าแบบร้อนปุ๊บเป็นเลย เพราะว่าไม่มีใครเห็นเราอยู่แล้วเราอยู่ในออฟฟิศอะเพราะที่มิ้นทำเนี่ยพนักงานก็ ยังมีไม่เยอะนะคะแค่ส่องกระจกแล้วแบบไม่ตกใจตัวเองก็พอนะคะซึ่งไม่ได้ซื้ออะไรใหม่เพราะว่าเป็นคนที่แบบ มันยังมันยังเหลือเยอะเลยอะ เบาๆพอ สวยๆเบาๆแค่นี้ก็คือ ไปทำงานได้แล้วสำหรับอีฉันนะคะจบข่าวพระราชสำนักไม่ใช่จบข่าวมิ้นรายงานทุกคน ก็คือ เดี๋ยวเราก็จะใส่แมสแหละแล้วเราก็จะไปทำงานกันนะคะทุกคน ตรงนี้เรามาแต่งหน้าเฉยๆนะคะว่ามิ้นใช้ครีมบำรุงแล้วก็แต่งหน้าตอนเช้าอะไรบ้างฉบับแบบเร่งรีบนะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดแบบจะมีแบบ vlog หนึ่งวันหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่นะคะ